วันนี้นะก็มีเซตพิเศษแคมเปญพิเศษจากทางค่าย Tsunami นะครับเป็น Tsunami Booster for Gaming นั่นเองนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับวันนี้อยู่ เค จี Review นะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นแคมเปญนะครับจากทางค่าย Tsunami นะครับก็เป็นเรียกง่ายว่าเป็นแคมเปญปลายปีหรือว่าสิ้นปีเลยก็ว่าได้นะครับเป็นในช่วงของ สิบเอ็ด ก็ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับก็เป็นแคมเปญส่งท้ายปีประมาณนี้นะครับเป็นชุดเซต gaming นะครับผมที่เป็น Tsunami Booster for Gaming นั่นเองนะครับแคมเปญของเขานี่คือบอกเลยว่าเซตนี้นะครับคีย์บอร์ดเนี่ยเอกพระเอกมากเดี๋ยวไปดูทีละชิ้นกันเลยนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับชิ้นแรกก็จะเป็นเมาส์นะครับ จี เอ็ม ห้าศูนย์หก Macro นะผมเป็นแบบว่า แปด ดี อะไรอย่างนี้ก็คือตัวปุ่มเนี่ยมีมาให้ แปด ปุ่ม macro นะครับเป็นปุ่มพิเศษมาปุ่มหนึ่งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของเขาเลยนะมีโปรแกรมสามารถโหลดซอฟต์แวร์ได้นะฮะตัวนี้อ่ะ ตัวนี้นะครับก็เป็น Gaming Mouse นะครับ จี เอ็ม ห้าศูนย์หก แปด ดี Macro Key Gaming Mouse นะฮะตัวนี้ก็คือจะเป็นปุ่มมันมีปุ่มพิเศษมาด้วยอ่าเป็นปุ่มแบบว่าอยู่ตรง ฝั่งซ้ายของเมาส์นะเป็นปุ่มเหมือน macro อีกปุ่มหนึ่งที่จะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆออกมานะครับตัวนี้นะไฟเนี่ยเป็นอ่า Seven Color หรือ เจ็ด สีนั่นเองนะครับ ดี พี ไอ เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อย ดี พี ไอ polling rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ทรงต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูรูปทรงว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับเมาส์ตัวนี้ก็ตรงนี้จะเป็นสเปคของตัวเมาส์โดยประมาณเดี๋ยวไปดูตัวเมาส์กันนะเปิดกล่องมาก็จะมีกล่องสีน้ำตาลย่อยมาอีกทีหนึ่งนะแล้วก็อุ้ยสวย นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันก่อนนะบอกว่าเป็นตัว Craft for Easy Gaming นะฮะอ่ะลองแกะให้ดูกันเลยว่ามันคืออะไร มันคือกระดาษเหรอเนี่ย มันน่าจะคือกระดาษ กระดาษนะเป็นเหมือนตัว ซอฟต์แวร์คือบอกว่าให้โหลดซอฟต์แวร์ที่นี่อย่างนี้เหรอเป็น install install driver น่าจะอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นกระดาษ แล้วก็มี โลโก้นะครับแล้วก็บอกเว็บไซต์ว่าซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดได้ที่ไหน <laughs> อ่ะประมาณนั้นไปนะครับก็ สำคัญที่เมาส์ตัวเมาส์นะครับผิวเนี่ยโอ้โหแกะกล่องมารู้เลยว่าผิวเนี่ยเป็นแบบมันวาวแน่นอนแบบ glossy นะตัวนี้ก็คือจะเป็นผิวที่แบบ สะท้อนแสงนะสังเกตว่าจะเห็นฟงเห็นไฟหมดเลยนะครับเป็นผิวแบบว่ามันวาวนะครับใครที่แบบว่าอาจจะไม่ชอบก็อาจจะไม่ถูกใจตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับโดยส่วนตัวแอดเนี่ยก็ ใช้แบบด้านมาโดยตลอดนะแบบมันวาวก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเพราะว่าแบบมันวาวเนี่ยมันจะสะท้อนแสงไงเออแต่มันสวยมันจะสวยในเรื่องของไฟ อืมนะฮะอ่านะปุ่มก็มีมาให้นะครับตรงนี้จะเป็นปุ่ม macro set ได้นะครับเป็น ดี พี ไอ หรือว่าเป็นอะไรก็ตามแล้วแต่เรานะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น backward forward นะครับก็ทุกปุ่ม macro เนี่ยสามารถไปเซตได้ที่ซอฟต์แวร์เลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มพิเศษเพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มตรงนี้นะครับเหมือนเป็นปุ่มที่แบบว่าช่วยยิง นั่นเองนะฮะเออก็ใครที่ลองดูก็ไปหาลองได้กับเกม ที่ใช้ได้น่าจะมีพวก พับจี พวกเกมยิงๆนะครับปุ่มนี้จะนิยมใช้กันมากนะครับแอดยังไม่เคยใช้เหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยถนัดไงเวลาเราวางมือนิ้วโป้งชอบไปโดนเนี่ยเวลาเราเล่นเกมอ่ะบางทีเราจะกดแค่ยิงอ่ะแล้ว reflex เราอ่ะมันชอบไปโดนนิ้วโป้งตัวนี้ เออแอดก็เลยไม่ใช้ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ว่าหาอยู่หรือต้องการใช้เนี่ยที่ต้องการแบบว่าเอาไปใช้กับเกมเป็น macro ต่างๆเนี่ยก็ตัวนี้มีมาให้นะฮะส่วนรูปทรงของเขานะครับตรงนี้จะเป็นทรงเรียกได้ว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้มันจะมีที่ยื่นออกมาด้วยทำให้รองรับทั้งมือ มือขวาทั้งมือได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นนิ้วก้อยคือเราเล่นเนี่ยมือเราเนี่ยแทบไม่สัมผัสแผ่นหลังเมาส์เลยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวรองเนี่ยมันรองให้หมดเลยยันนิ้วก้อยอ่ะนิ้วโป้งยันนิ้วก้อยอ่ะรองมาให้หมดเลยนะครับทรงใหญ่มากตัวนี้ถ้าใครที่ชอบแบบว่าเมาส์เล็กๆเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่เพราะว่าทรงนี้มันใหญ่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตัวไฟกันนะครับมาดูที่ตัวไฟของเมาส์ตัวนี้กันนะบอกเลยว่าไฟเนี่ยว่าสีมันจะสวยมันจะสะท้อนเงาๆกับตัวเมาส์ได้ไง อ่านี่นะครับก็ปรับลองปรับดูปรับ ดี พี ไอ อย่างนี้นะฮะก็จะเป็นสีตามที่เราเซตเอาไว้ได้นะครับอยู่ที่ซอฟต์แวร์เราเลย อันนี้ก็คือเป็นค่า basic ของโรงงานนะครับที่ให้มานะครับ ดี พี ไอ เนี่ยที่ให้มาก็จะมีหกระดับก็คือจะเป็นหกร้อยนะครับแปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย สองพันสี่ร้อย แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับแต่น่าจะตั้งได้ต่ำกว่านี้นะครับก็ซอฟต์แวร์ของเขามีเดี๋ยวอาจจะเปิดซอฟต์แวร์ให้ดูด้วยนะครับว่ามีตั้งค่าอะไรได้บ้างนะฮะ อันนี้ก็เป็นด้านข้างของเขานะครับก็จะมีไฟแซมๆอยู่ตามรูหรือตามช่องต่างๆที่เขาออกแบบมานะครับเป็นทรงแบบว่าทรงใหญ่ใส่ใหญ่มากนะฮะนี่นะไฟสกง scroll นะ scroll ตัวใหญ่มากนะเป็นสียาบ้าเงินเงินเทาๆนะครับเมาส์ตัวนี้อ่ะสเปคของเขานะครับก็จะเป็นตัวตัวนี้นะครับ chipset เนี่ยจะเป็นตัว เจ็ดหนึ่งสี่ เอฟ นะครับผมก็คือเป็นอ่า chipset ของเขาที่เขามีให้มาของทางรุ่น จี เอ็ม ห้าศูนย์หก ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟแบบเจ็ดสี Color นะฮะ ดี พี ไอ เนี่ยอย่างที่บอกไปปรับ หกร้อย ถึง สามพันสองร้อย ดี พี ไอ หก ระดับนะครับคือไปเซตได้ที่ซอฟต์แวร์จะละเอียดกว่านี้ต่อมานะครับตัว response rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ น้ำหนักเมาส์ตัวนี้เนี่ยโดยรวมนะครับผมก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัม นะครับถือว่ามีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับถ้าใครที่ชอบเมาส์เบาเนี่ยก็อาจจะต้องดูเป็นตัวอื่นนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยให้มา body เนี่ยค่อนข้างจับจัดเต็มเลยนะครับน้ำหนักก็อาจจะเพิ่มเยอะขึ้นนิดนึงนะครับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัมโดยประมาณนะฮะตัวสายนะครับก็จะยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับแล้วก็มีตัวเหมือนตีนตุ๊กแกนะแถมมาให้ด้วยเอาไว้แปะเวลาเก็บสายนั่นเองนะแล้วก็หัวเนี่ยเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ GoPay สองจุดศูนย์ โอ้โหบอกเลยว่าสวยงามนะตัวสายเป็นสายถักขนาดตัวเมาส์นะครับจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณแปดสิบคูณสี่ สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงไปนะฮะ ตัวนี้นะครับโดยรวมเนี่ยจะอย่างที่บอกไปว่าผิวเนี่ยเป็น glossy เป็นแบบเงามันวาวนะครับ อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนหรือบางคนนะหรือบางคนอาจจะชอบหรือว่าไม่ซีเรียสก็ใช้ได้ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ จะต่างกันแค่รูปร่าง body ภายนอกอย่างเดียวนะอย่างที่ส่วนตัวแอร์ก็แอร์อาจจะไม่ค่อยชอบตัว glossy เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยถนัดมือมันอาจจะลื่น หรือว่าติดมันเป็นรอยนิ้วมือบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยรอยนิ้วมือเนี่ยถ้าแค่แตะเนี่ยก็จะเป็นรอยนิ้วมือแล้วนะครับถ้าใครชอบใช้เมาส์เนี่ยเช็ดบ่อยเนี่ยก็ ไม่มีปัญหานะครับแต่ส่วนตัวแอดเนี่ยคือใช้แล้วแบบว่าไม่ค่อยเช็ดนานๆทีจะเช็ดนะครับก็อย่างที่บอกไปตัวนี้จะมีปุ่มเป็น Sniper Key มาให้มันจะเฟี้ยวกว่ารุ่นอื่นๆที่อาจจะไม่มีนะครับก็ลองไปตัดสินใจกันดูว่าเซตนี้จะตอบโจทย์หรือเปล่า นะครับหูฟังตัวนี้เป็นในเรื่องของ เอ็ม แปด นะเป็น Tsunami เจ็ดจุดหนึ่ง Virtual Sound อาร์ จี บี Gaming Headset นะครับตัวนี้มีไฟสวยงามนะครับนี่หน้ากล่องเขาก็จะบอกว่าเป็นไฟ อาร์ จี บี แบบว่าสไตล์ของ เอ็ม แปด เขาก็คือไฟเนี่ยมันจะวิ่งวนแบบว่าขึ้นลงแล้วก็มีด้านข้างอีกนะครับเดี๋ยวค่อยดูตัวจริงดูกล่องกันอ่าด้านข้างนะครับก็จะบอกสเปคต่างๆนะของหูฟังตัวนี้ว่าสเปคอย่างไรอะไรบ้างนะครับด้านข้างต่อไปดูตัวหูฟังกันตัวหูฟังนะครับก็แบบว่า ตรงนี้จะเป็นวัสดุแบบพลาสติกนะครับนี่พลาสติกนะฮะตรงนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นผิวเงานับจะสะท้อนแสงอย่างนี้เห็นไหมเป็นเงินเงินนะครับก็คือเป็นโลโก้ Tsunami นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเงาเงาไว้ที่หนึ่งนอกนั้นก็จะเป็นแบบว่าผิวด้านแบบพลาสติกนะครับไม่รู้เห็นไหมนะครับตรงนี้ก็จะมีไมค์นะครับมีช่องรับเสียงอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับเวลาเราพูดเนี่ยแล้วก็หัน ตรง รูรับเสียงเนี่ยของไมค์เนี่ยหันเข้าปากเรานะครับจะได้ได้ยินเสียงชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฟองน้ำแบบหนังรองรับใบหูนะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ทรงกลมนะครับสังเกตว่ามันจะเป็นทรงเหมือนรองรับใบหูแบบว่า เข้าที่พอดีเลยนะครับจะไม่ใช่แบบกลมที่แบบว่าอาจจะแบบมีหูเราติ่งเกินมาบ้างหรือว่าไม่พอดีบ้างนะครับตัวนี้จะรองรับค่อนข้างดีกว่าตัวที่เป็นแบบแบบกลมนั่นเองนะฮะ สามารถปรับระดับเสียงได้ที่ตัวหูฟังตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดังเบานะฮะปรับตรงนี้ได้เลยมันจะอยู่ประมาณด้านซ้ายของหูฟังนะครับจะอยู่ด้านที่มีไมค์นะแล้วก็สามารถใช้นิ้วโป้งเนี่ยเราใส่เนี่ยใช้นิ้วโป้งเนี่ยปรับได้เลยตรงนี้นะครับอ่าอันนี้คือความสะดวกสบายของหูฟังรุ่นนี้นะครับ และนี่ก็คือตัวไฟอย่างที่เขาบอกว่าเป็น อาร์ จี บี นะครับของ Tsunami แบบนี้เลยนะครับสไตล์เขาอย่างไฟวิ่งเป็นเส้นอย่างนี้แล้วตรงนี้ก็จะมีไฟด้วยนะครับบอกเลยว่าไฟเนี่ยสวยงามนะครับก็คือจะไม่ได้เน้นสว่างหรือว่ามีลูกเล่นอะไรเยอะแยะนะเป็นไฟแบบว่ามีมาให้ แม้แต่ปลายไมค์ก็มีไฟเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็คือเป็นไมค์ที่แบบว่าสามารถดัดได้ไงมันก็ดัดออกได้ดัดขึ้นได้เวลาเราพูดเนี่ยเราก็เอาเข้าใกล้ๆนะเวลาแบบว่าไม่ได้ใช้ก็ เอาออกไกลๆหรือว่าไม่ต้องออกก็ได้นะเพราะว่าไมค์เนี่ยตัวเนี้ย เป็นแบบว่ารับเสียงแบบ omnidirectional ก็คือจะรับเสียงรอบทิศทางนะครับแต่จะรับเสียงได้ดีสุดก็คือด้านหน้าของเขาที่มีรูตรงนี้นะครับ นะครับด้านหลังก็จะมีไฟแบบนี้สองฝั่งเลย สวยนะครับไฟนี่คือสวย จะมีเหมือนว่าเป็นผ้าเป็นตาข่ายกันเอาไว้นะครับ กันหูเราเนี่ยกับพลาสติกตัวของหูฟังนะก็จะมีตัวนี้มาให้ ตัวเนี้ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถอดมาก็ได้นะครับ อันนี้คือถอดมาให้ดูเฉยๆนะครับว่าตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้างหรือว่า ดีไซน์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็ตัวเนี้ยมันจะแปะอยู่กับด้านนี้ น้ำหนักตัวนี้ไม่หนักมากเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบแปด กรัม บวกลบประมาณนี้นับไม่เกิน สายเนี่ย มาต่อที่สาย สายนะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ มีเป็นสายสีดำยาวประมาณ สองจุดหนึ่ง เมตร ถือว่าให้มายาวมากนะครับ ถือว่าต่อจากหลังเคสมาเนี่ย ก็น่าจะเพียงพอนะครับตัวนี้ ส่วนสเปคโดยรวมหูฟังตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น Vision เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ มีซอฟต์แวร์สามารถไปปรับ อี คิว แล้วก็ไปปรับลูกเล่นต่างๆของไมค์ของหูฟังได้นะครับ แล้วก็รองรับเนี่ยซอฟต์แวร์เขาเนี่ยเห็นแบบว่ามี Mac ด้วย Mac โอ เอส ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีของ Windows แต่ Windows สิบเอ็ด เนี่ยไม่แน่ใจนะว่าทาง Tsunami ได้อัปเดตมาหรือยังนะครับ เพราะว่าอย่างซอฟต์แวร์บางตัวก็อาจจะไม่รองรับ Windows สิบเอ็ด ก็ถ้า Windows สิบ เนี่ยก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นหูฟังที่อยู่ในเซ็ตแคมเปญ Tsunami Booster for Gaming นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกัน เป็นคีย์บอร์ดนะครับผมในเซ็ตของ Tsunami Booster for Gaming ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นในรุ่นของ เอ็ม เค ศูนย์ สี่ นะครับ เป็น แปดสิบเจ็ด คีย์นะครับผมก็คือเป็น ที เค แอล นั่นเอง หรือว่าเป็น Tenkeyless แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแบบว่า ยองเกรย์ ประมาณนี้ออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะก็คือจะเป็นสีเทา จะมีเทาเข้มเทาอ่อนสลับกันนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเลยจะมีเป็น อี เอส ซี สีส้มๆแดงๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะบอกสเปคต่างๆนะครับ ว่าเป็นอะไรปุ่มยังไงสวิตช์ยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ได้มาจะเป็น blue switch นะครับ เป็น Outemu switch นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูตัวจริงกันนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นของ เอ็ม เค ศูนย์ สี่ จากทางค่าย Tsunami นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ในเซตด้วย ตัวนี้เป็น ที เค แอล นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ด คีย์นะครับ เป็น blue switch ด้วยนะครับ เป็นเอ่อ Outemu switch นะฮะ ตัวนี้นับสังเกตเลยตัวนี้สีจะไม่เหมือนรุ่นก่อน รุ่น เอ็ม เค ศูนย์ สาม เนี่ยจะเป็นสีดำล้วนใช่ไหมอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นสีออกเขาเรียกว่าเป็นเทา เทาอ่อน แล้วก็มีเทาเข้มเนี่ยตัดอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีปุ่ม อี เอส ซี ที่เป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ไฟเนี่ยจะเป็นแบบ fix มาเลยนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนสีไฟได้ แต่โหมดไฟเนี่ยเปลี่ยนได้นะครับ มีโหมดไฟของเขา ส่วนวัสดุเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็น เอ บี เอส นะครับ จะทำมาสวยเลยนะ เป็นแบบว่าหรูหรา มาเห่าเลยทีเดียว ตัว keycap นะครับสังเกต อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ตัว keycap ของเขา keycap หมอเป็นสีเทานะครับ ส่วนตัวหนังสือเนี่ยที่ทำมาจะออกสีทองทองนะครับ จะไม่ไม่ใช่สีขาวนะครับ เป็นออกทองทองน้ำตาลน้ำตาล บอกเลยว่ามันเหมาะกันมาก มันเข้ากันมากนะครับ ในสีของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยที่เป็นสีดำเนี่ยตัดกับตัว keycap เป็นสีเทาเนี่ยบอกเลยว่าลงตัวกันมากนะครับ สีทองทองอ่อนๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยตัดกันเนี่ยโอ้โหเฟี้ยวนะครับ แล้วก็ตัว keycap นะครับตัวนี้จะไม่ทะลุคีย์ไทยนะครับ จะเป็นทะลุแค่คีย์อิงเท่านั้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับใครที่แบบว่าไม่เน้นไฟทะลุไฟลอดเน้นแบบว่าใช้งาน ที เค แอล หรือว่าเน้นใช้งานแบบว่าขอมีไฟแล้วก็เป็น mechanical พอ อ่ะ อันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับ โหมดไฟนะครับเมื่อกี้ลองกดดูมีประมาณ สิบสอง โหมดนะครับ จะมีก็กดตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องกดฟังก์ชันแล้วกดปุ่มไฟตรงนี้ จะเปลี่ยนโหมดต่างๆได้นะครับ ก็ลองไปกดไปเล่นกันดู ตรงนี้จะไม่มีซอฟต์แวร์มาให้นะครับ ก็ปรับได้ที่ตัวคีย์บอร์ดเลย เป็นแบบ plug and play นะครับ ต่อแล้วใช้งานได้ ไม่มีปัญหา นี่ สวย เป็น blue switch นะครับ นี่ blue switch สีฟ้าอย่างนี้เลย เดี๋ยวจะไปลองกดให้ฟังเสียงนะครับ ว่าเสียง blue switch ของ Outemu เนี่ย เป็นอย่างไรว่าลั่นถูกใจกันหรือเปล่านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะไม่มีอะไรมากมาย ก็จะมียางกันลื่นมาให้ สอง จุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเล็กๆ เป็นพลาสติกนะครับ เล็กๆ อ่า เอาไว้กันเวลาลื่นเวลาเราวางว่าไม่ได้ปรับความสูง แต่ปรับความสูงเนี่ยปรับได้ หนึ่ง ระดับนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ ใครที่ไม่ใช้ก็ปิดได้พับได้ แล้วก็ก็ใช้แบบเรียบปกติแบบนี้ได้เลย ตัวนี้นับโดยรวมแล้วก็สวยงามอยู่แล้วนะครับ สเปคก็จะคล้ายตัว เอ็ม เค ศูนย์ สาม เลยต่างแค่สีนะครับ แล้วก็ตัว keycap ต่างๆ ที่มีให้มาเป็นสีแบบสีใหม่นะตัวนี้นะครับวัสดุเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เอ บี เอส หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะเป็น แปดสิบเจ็ด คีย์เปลี่ยนสวิตช์ไม่ได้นะครับ ก็คือเป็นสวิตช์ที่แบบว่าแบบคีย์มาเลยนะครับ เป็นตัว Outemu Switch นะครับ ก็จะมี Blue Red Brown แต่ตัวเนี้ยจะมีเป็น Blue Switch มาให้ดูกันนะครับตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ สายก็ยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ถือว่าให้ยาวมาพอดีพอดี ไม่ยาวมาก ไม่สั้นมากเกินไปนะครับ ในตัวของคีย์บอร์ดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง Windows เจ็ด Windows สิบ Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็สามารถต่อใช้งานได้เลยไม่ต้องลงซอฟต์แวร์เป็น Plug and Play นะครับ ตัวนี้น้ำหนักคีย์บอร์ดเนี่ย โดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ อันนี้คือเขาเขียนมานะว่าเป็นเอ่อเจ็ดร้อยแปดสิบ กรัมโดยประมาณนะครับ แล้วก็ตัวขนาดของเขานะครับอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คูณ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองนะฮะ น้ำหนักก็ถือว่าอยู่ในไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับ ก็ไม่เบาไม่หนักจนเกินไปนะครับ แต่ก็คือโดยรวมเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างชอบ โดยส่วนตัวคือชอบสีชอบการออกแบบที่แบบว่า keycap เนี่ยเป็นสีออกทองทองตัวทองตัว ตัวฟอนต์เนี่ยเป็นสีทองนับส่วนตัว keycap เนี่ยเป็นสีเทา ก็จะมีเทาเข้มกับเทาอ่อนตัดกันไป ก็คือเป็น เขาเรียกว่าไงเป็นสีแบบว่าทำมาค่อนข้างโดดเด่นและสวยงามกันเลยทีเดียวนับในรุ่นของ เอ็ม เค ศูนย์ สี่ ในเซตนี้นะครับบอกเลยว่าเซตเนี้ยคุ้มค่านะสำหรับใครที่อยากได้เป็นของขวัญให้ตัวเองในช่วงปลายปีนะครับหรืออยากได้เซต gaming gear ที่แบบเฮ้ย ครบเซตเลยราคานะครบเซตเลยก็ได้ คีย์บอร์ดหูฟังเมาส์ไปเลยนะก็คือใช้งานเล่นเกมได้เลยอย่างบางคนก็ซื้อฝากเพื่อนฝากใครก็ได้เหมือนกันนะเหมาะกับการเป็นของขวัญปีใหม่ นั่นเองนะฮะโดยรวมนะครับก็สามชิ้นนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เซตเนี้ย ราคาพิเศษนะครับในช่วงของ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับไปติดตามกันได้นะครับที่ Tsunami นะครับผม Thailand นะใน Shopee เลยนะครับก็ตัวเนี้ยจะเป็นแคมเปญนะครับจัดอยู่ในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับได้ไปเลยสามชิ้นนี้นะหูฟังเมาส์คีย์บอร์ด Mechanical ที่เป็น ที เค แอล ด้วยนะบอกเลยว่าเป็นคีย์บอร์ด ที เค แอล ที่ราคาดีที่สุดในตลาดณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ดีไซน์เนี่ยสวยงามมากนะฮะค่อนข้างคุ้มเลยนะครับในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ได้คีย์บอร์ดที่เป็น ที เค แอล ปกติพวกคีย์บอร์ด Mechanical ที เค แอล เนี่ยราคาเนี่ยจะ หนึ่งพัน ขึ้นอยู่แล้วนะครับโดยตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะ หนึ่งพัน ฉันจะเหนื่อยทำไม ด้วยในตลาดนะครับราคาคีย์บอร์ดนะก็จะสูงอยู่แล้วพวก Mechanical ที เค แอล เนี่ยราคาพันขึ้นแน่นอนแต่เซตเนี้ยนะครับจัดมาให้สามชิ้นนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับแล้วก็ประกันของเขาเนี่ยสองปีด้วยนะครับบอกเลยว่ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อ Tsunami Thailand ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมีแคมเปญต่างๆนะครับหรือพิเศษส่วนลดพิเศษเนี่ยก็ติดตามเอาไว้นะครับที่ Tsunami Thailand นะครับผมหรือเข้า Shopee เนี่ยไปกดติดตามได้เลยนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะฮะเป็น Shopee Tsunami underscore Thailand นะครับ ก็เป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะสเปคต่างๆนะครับก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อหรืออยากร่วมแคมเปญนี้นะครับก็เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ KG and The Gang Channel นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ